สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TV9 แชร์ข่าวชาวบ้าน ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เช็คเงื่อนไขเติมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เฟสสอง ก่อนเริ่มรับเงินงวดแรก มกราคม หกสี่ ยิงยาว สาม เดือนถึงมีนาคม เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสอง ด้วยวงเงินกู้ไม่เกิน สองหมื่นหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท มติดังกล่าวส่งผลให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านคนทั่วประเทศ ได้รับวงเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมจำนวน ห้าร้อย บาท ต่อไปอีก สาม เดือน รวมแล้วเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับรายละเอียดโครงการในเฟสสองนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเฟสหนึ่งที่ผ่านมา โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้ว จะเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุเพื่อการเกษตรให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สิบสี่ ล้านคน จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท จากปกติ สามร้อย บาท รวมเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท จากปกติ สองร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน เงื่อนไขรับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมในรอบนี้บ้าง ผู้ที่มีรายได้น้อย ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน โดยทั้งประเทศมีผู้ถือบัตรทั้งหมดเกือบ สิบสี่ ล้านคน ได้เงินเพิ่มคนละเท่าไหร่ โครงการดังกล่าวจะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนติดต่อกัน หรือรวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากปกติผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน มีรายละเอียดดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง รายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จำนวน สามจุดหก ล้านคน ปกติได้รับเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่สอง รายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จำนวน สิบจุดสาม ล้านคน ปกติได้รับเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้ไหม ผู้ถือบัตร บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดวงเงิน ห้าร้อย บาทดังกล่าวมาใช้เป็นเงินสดได้ และหากใช้เหลือก็ไม่สามารถทบเป็นวงเงินซื้อสินค้าในรอบถัดไปได้ แล้วใช้วงเงินได้ที่ไหน วงเงินดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเครื่องรับชำระสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าที่รับชำระผ่านแอปถุงเงินประชารัฐ ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม ห้าร้อย บาทแล้ว จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้อีกหรือไม่ ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแจกเงิน สามพันห้าร้อย บาท หรือโครงการคนละครึ่ง เนื่องจากถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้ว ข่าวดีสำหรับบัตรคนจนมาแล้ว เปิดเงื่อนไขแบบฟอร์มลงทะเบียนรอบใหม่ ต้นปี หกสี่ หลังจากที่นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเงื่อนไข ส่วนสวัสดิการที่ได้รับจะเหมือนเดิม แต่จะมีเพิ่มเติมหรือไม่นั้น ตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณาถึงรายละเอียด ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่า ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครั้งที่ หกทับสองห้าหกสาม มีมติเห็นชอบ มาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่ ล้านคน เสนอโดยกระทรวงการคลัง ขยายระยะเวลา เพิ่มจำนวนเงินพิเศษอีกคนละ ห้าร้อย บาท อีก สาม เดือนได้แก่มกราคม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปมาดูเงื่อนไขการลงทะเบียนรอบใหม่กันนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นคนว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่ เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าว จะต้องรวมกันได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รายได้ต่อครัวเรือน เป็นตัวประกอบในการพิจารณา ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณา แต่ถ้ามี สองถึงสาม คัน จะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบบฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูล เอกสารสำหรับกรอกข้อมูลเพื่อยื่นสมัครเข้าร่วมโครงการ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี โอ ดอท โก ดอท ที เอช ล่าสุดคนละครึ่งเฟสสอง เคาะหลักเกณฑ์แล้ว ลงทะเบียน สิบหก ธันวาคมนี้ ครม.มีมติเห็นชอบ อนุมัติหลักเกณฑ์คนละครึ่งเฟสสองแล้ว ยืนยัน สิบหก ธันวาคมนี้ พร้อมเปิดลงทะเบียนแน่นอน หกโมงเช้าเป็นต้นไป ความคืบหน้ามาตรการคนละครึ่งเฟสสอง วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการเงินกู้ ได้มีการเสนอหลักเกณฑ์เพื่อให้มีการเกิดความชัดเจนในที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบ หลักเกณฑ์ดังนี้ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง จะมีทั้งสิ้น สิบห้า ล้านคน ประกอบไปด้วย ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม สิบ ล้านคน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่อีก ห้า ล้านคน โดยรายละเอียดมาตรการคนละครึ่งเฟสสอง ก็เป็นไปตามที่สบส.เคยแถลงเอาไว้คือ ผู้ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วจะได้รับเงินอีก ห้าร้อย บาท บวกกับเงินเดิมที่เคยได้รับในเฟสแรก สามพัน บาท รวมทั้งสิ้นเป็น สามพันห้าร้อย บาท จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนผู้ที่เตรียมลงทะเบียนใหม่ จำนวน ห้า ล้านคน คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงวันลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองให้ชัดเจนออกมาอีกครั้ง เนื่องจากในที่ประชุมครม.วันนี้ ยังไม่มีการกำหนดวันที่แน่นอน แต่คาดว่ากระทรวงการคลังน่าจะออกวันคล้ายคลึงกับที่ประชุมสบส.ครั้งที่ผ่านมา ก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง โดยวิธีการคล้ายเดิมคือ ให้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และติดตั้งแอปเป๋าตัง พร้อมยืนยันตัวตนผ่านระบบ G-Wallet เพื่อรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสอง ส่วนเงื่อนไขการใช้งานก็เหมือนเดิม คือหากประชาชนได้รับสิทธิ์ และไม่เริ่มใช้จ่ายใน สิบสี่ วัน หลังจากที่ได้รับการยืนยันโดย เอส เอ็ม เอส แล้ว ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที แล้วก็จะไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้อีก และประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในโครงการช็อปดีมีคืนได้เช่นกัน ท่านจะต้องเลือกใช้สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น สำหรับผู้ประกอบการร้านค้า ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มทั่วไป ก็จะใช้หลักเกณฑ์เดิมคือ ต้องเป็นร้านค้ารายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคล แต่หากเป็นร้านค้าของกองทุนหมู่บ้าน หรือกองทุนชุมชน ทั้งสองกรณีนี้สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ แต่ทั้งนี้ผู้ประกอบการร้านค้า ต้องไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อของธุรกิจแฟรนไชส์ สำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการคนละครึ่งทั้งหมด ทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสอง มีการใช้วงเงินทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท คาดว่าจะมีเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ในเบื้องต้นคาดว่ามาตรการนี้จะทำให้มีการขยายตัวของ จี ดี พี เพิ่มขึ้นทั้งหมด ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีเงินทุนหมุนเวียนในระบบถึง หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท